นี่ดอกนี้ ไม่นี่กับมานครับผมนี่ สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ช่องทีชารอยครับผมวันนี้ผมก็เก็บดอกกระเจียวหมองเก่าอีกครับหมองที่ EP ที่ผ่านมาครับเนาะ แต่มาเมื่อนี้ช่วงมันขึ้นไหมครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันกันพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ดูน้ำกันพี่น้องมันขึ้นไหมเมื่อวานมาผมบ่เห็นพี่น้อง นี่มันขึ้นไหมพี่บ่เห็นไหมนี่ เมื่อคืนเมื่อวานผมมาผมบ่เห็นนะครับนี่มันขึ้นไหมเรื่อยๆพี่น้อง มันก็ขึ้นไหมนะครับผม ก็มีเรื่อยๆอยู่ครับผม อันนี้ก็ขึ้นไหมครับผมเมื่อวานผมเห็นครับดอกนี้ เมื่อคืนนี้บานเลย นะครับ บ่ค่อยเห็น นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนี่ดอกนี้เป็นดอกงามขนาดตรง นี่นั่นดอกนี้งาม เก็บดอกนี้เอาเลยเอาใช้ก่อนครับผม นี่โอเคครับผม มาสองดอกบ่ครับนี่ โอ้พี่น้อง โอ้สองอันครับผม <laughs> นี่ งามขนาดครับผมดูดิ โอ้โถ อันนี้ผมมันขึ้นใหม่ๆนี่พี่น้องเด้อนี่มันมองจากหูนะ อันนี้ซ้ายมือครับผมดีป่ะนี่ เขา ว่าตั้งใจเนี่ยมันสิบ่เห็นครับผมนี่เด้มันขึ้นน้อยหนึ่งนี่กำลังขึ้นครับผมนี่นี่เห็นป่ะนี่นี่ห่างกันศอกหนึ่งครับจากตัวนี้แต่ละตัวมันจะมีลายพี่แถวๆนี้พี่น้อง นี่ผมมองนี่มี5-6 ดอกครับผมนี่ดอกหนึ่งนะครับเนาะนี่ สองครับผม 3 4ตัวนี้ผมเหยียบแบนบ่เห็นพี่น้อง4 5พุ่น6นี่นี่7พุ่น โอ้7 8 ดอกพี่น้องใกล้ๆกันพุ่นนะอีกแม่นครับผมนี่ ใกล้ๆกัน ดอกนี่พี่น้องก็งามคือเก่า โอ้ พี่น้องเด้อ เฮ้ย งามขนาดเลย โอ้ยเนาะนี่แหละกำลังเสียบพี่น้อง เอาไปจิ้มเจียว โอ้ยนี่พี่น้องอ่อนๆอยู่เลย อ่อนอยู่ครับต้นออกใหม่ๆอยู่ โอ้ดอกใหญ่ขนาดดอกนี้ โอ้นวลดอกน้อยๆพี่น้องเห็นแต่แรกนี่ดอกเดียว กำลังขึ้น โอ้ขาดแล้วเนาะพี่น้องไอ้เพิ่นอ้อนี่ดอกนี้ โอ้ นี่ดอกใหญ่เด้อครับเด้อ พี่น้อง นี่งามขนาดเลยดอกนี้ เบิ่งครับเนี่ย นี่ต้นมันได้ครับเนี่ย นี่มันเป็นหูเลยครับผมนี่ ไฟใหม่มันก็ออกจาก นี่ออกจากเบ้านี่ พี่น้องงามขนาดเลยดูดิ นี่หูเนี่ย นี่ หูนะหูมันนะ เดี๋ยวจะขุดเบิ้ง นี่ครับผม นี่ออกมาแล้วนี่ นี่ หอมขนาดพี่น้อง งามขนาดครับผม นี่ครับผม อุ้ย โอ้ใหญ่ขนาดงามขนาดดอกนี้ครับผม อือหือ โอ้ อือหือ นี่เนาะ โอ้ โอ้ใหญ่ขนาด <laughs> ป๊อดนึกว่าน้อยๆพี่น้องพวกเนี้ย คนนึกว่าตัวน้อย นี่ครับผม ไปเสียมาเลยครับผม ถ่ายเฉพาะช่วงเป็นดอกเป็นดอกงามๆซื่อๆอาจจะโดยรวมก็งามที่ดอกนะวะแต่ว่าก็ ที่ถ่ายหมดก็บ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องก็หลายดอกเป็นร้อยดอกก็ พอจำเป็นขนาดถ่ายสั้นๆพี่น้องคนก็บ่เบิ่ง หลายปานนั้นดอก อู้ยงามพี่น้องดูนี่ นี่ครับผม นี่นะครับนี่มันอยู่นี่ นี่ขาว โอ้ยพี่น้องดูดิ ขึ้นหนองใหม่พี่น้อง นี่ ขาวขนาดเลย อยู่ใต้ดินเลยครับผม โอ้ ดอกนี้ โอ้ดอกนี้งามขนาดผม ทานนะผม โอ้แม่เกือบล่ม นี่ครับผม เดี๋ยวนี้เดียวเต็มกระตาครับผม นี่ครับ เรือบ่อหลายเลยครับเรือ ผมมีกฎผมถ้าเต็มกระตาเนี่ยผมเศร้าเก็บเลยครับผม <laughs> คือใครๆผมเก็บเห็ดละโงกครับถ้าเก็บเต็มกระตาผมก็สิบ่เก็บต่อ เอาซ้ำนี่เอาแค่เต็มกระตาเนี่ยพอเลยผมมี คันมีหลายก็บ่เก็บคันบ่มีก็พยายามหาให้มันเต็มกระตานะครับคือคล้ายๆเห็ดละโงกนั่นแหละ <laughs> อีกน้อยนึงพี่น้องนี่เดี๋ยวมาดูอีกน้อยนึงก็เต็มแล้วเนี่ย ประมาณ15ดอกน่าจะเต็มครับผม อุ้ย เลิกอู้ได้สองอันพี่น้องนี่ดิดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งสองดอกกำลังขึ้นครับผม นี่ สีเขียวผม อ่อนๆอยู่นี่ นี่ครับผมพวกนี้ขึ้น เป็นกองๆเลยพี่น้องประมาณเต็มกระตาน่าจะเต็มกระตาพอดีครับผมนี่เดียว นี่ขึ้นแล้วอันนี้คือแต่มันเหี่ยวไปแล้วเนี่ย หนึ่งสองพี่น้องนี่ห่างกันแค่ศอกหนึ่งสามสี่ครับผม สี่ห้าหกพี่น้อง เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 16ดอกพี่น้อง อยู่16ดอกเต็มกระตาพอดีแล้วพี่น้อง16ดอกเดี๋ยวไปเบิ้งอันดอกจุ่มๆมีบ่พี่น้องไปย่างหาเบิ้งครับเนาะ ไปดูน้ำกันครับผมโอ้นี่ดอกจุ่มๆก็มีครับผม16ดอก17ดอกนี่ครับผมนี่17ดอกนี่ มันกำลังขึ้นนี่17โอ้18ดอกนี่ครับผม นี่18ดอกเขียวๆนี่18นี่18ดอกนี้นี่ก็เริ่มเอาได้แล้ว โอ้นี่อันนี้น้อยพวกพี่น้องไม่ต้องเอาบ่กำลังขึ้นครับผมนี่ครับกำลังขึ้นนี่ป่ะนี่ มันกำลังขึ้นครับผม อ๋อนี่ อันนี้ก็แม่นครับผมนี่20ดอกนี่ มองเดียว20ดอกเลยอันนี้ก็น้อยพอผมต้องเอาพี่น้องนี่ น้องเห็นว่าครับผม นี่ครับนี่กำลังขึ้น20ดอกเต็มกระตาพอดีแล้วพี่น้อง เอาซ้ำนี่เราปิดคลิปแล้วผม นี่ครับผม สี่ดอกผม โอ้ถึงหิน หิน หิน โอ้พี่น้อง สุดยอดครับผม นี่ครับผมสุดท้ายแฟนสวยนะพี่น้องด้วย อันนี้ว่าสิบเก็บนะครับผม แต่อดใจบ่ได้ว่าสิบเก็บนะสุดท้ายแฟนสวยครับผมเก็บดอกนี้ดอกเดียวแล้วว่าพอแล้วละพี่น้อง โอ้งอก อุ้ยสุดท้ายงามอีหลีพี่น้อง พูดแน่ งามกว่าหมู15 ดอก 15 ดอกเหลือนิดเดียวที่เต็มแล้วครับผม เอาซ้ำนี่แล้ววะเหลืออีกดอกนึง พอกระเทิน นี่ครับผม โอ้งามขนาด โอเคครับผมส่วน EP นี้ก็ เอาซ้ำนี่พี่น้องเอาเต็มกระตานี่ก็พอตามที่ตั้งใจพี่น้องก็ให้หล่นตะกาก็บอกเอาเด้อพี่น้องพอแล้วละเอาซ้ำนี่ ส่วนนี้ผมก็ไปมาเก็บซื้อมือแต่ว่าไม่ได้ไปขายไปใส่นะสมัครไปแจกเขา คนเฒ่าพี่น้องเขามาเก็บบ่ได้ ก็แบ่งๆกันไปเมียมือนี้ก็ให้อีกคนนึงมือหน้าก็ให้อีกคนนึงนะ สลับกันไปเรื่อยๆแบ่งๆกันครับผมบ่ได้ขายดอกพี่น้อง แบ่งๆกันกินกันไปโอเคครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มานครับผมนี่ เต็มกระตาคือเก่าครับผมวันนี้โอเคครับผม จะได้ขอบคุณอะไรครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจและ Subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับผมแล้วก็ รอบ EP หน้าอาจจะเปลี่ยนดอยลองไปดอยใหม่แนวดอยนี้ผมมาแล้วครับผม นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับผม